ถึงแม้ว่าไม่มีรถหรูให้เธอขับ แต่เรามีตับให้เธอกินนะ ตับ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 มาครับผมพี่ๆทุกท่านครับผม มีรถเข้าใหม่มาแนะนำและนำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านครับ ไหนใครชอบอีซูซุกันบ้าง วันนี้มีอีซูซุเข้าใหม่แล้วผ่อนค่างวดเบาเบาสบายๆครับ ได้รถปีใหม่ด้วยนะครับผมเอาไว้กินตับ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  ไม่รีวิวรถแล้วเล่นรีวิวตับอย่างเดียวครับผมอ่ะ มาดูครับผม คันนี้เป็น Isuzu All New ปี 2021 เลยนะครับ พี่ๆทุกท่านครับผม เครื่อง 1.9S ครับผมไม่มาพร้อมกับการจัดทรงลงล้อแบบเท่ๆนะครับนะรายละเอียดด้านหน้าไม่ต้องดูอะไรมากของมันเดิมใช่ป่ะด้านข้างล่ะนี่ ล้อแม็กที37ขอบ 18 ครับผม จัดทรงลงล้อให้แล้ว
Wow.
เป็นไง นี่มาฟังเสียงมาฟังเสียง นี่มาฟังเสียงหน้าเพลาหน่อยสิ ฟังเสียงหน้าเพลา เอาไง เบิ้ลไหมเบิ้ลไหมเบิ้ลไหมเอาเดี๋ยวเบิ้ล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  หน้าดำไหมล่ะ <laughs> ท่อเบิ้ลดังดี ไปไหนก็ต้องสวย นี่ โอ้โห เป็นไง สวยไหมนะครับ ไม่มีอะไรมาก เดิมๆนะครับ เพิ่มเติมหัวเกียร์แต่งแค่นั้นนะครับ และที่สำคัญมาดูเลขไมล์มาดูเลขไมล์มาดูเลขไมล์รู้เลขไมล์เพียงแค่ 66,925 กิโลเมตรเท่านั้นเอง โอ้ รถก็วิ่งใช้งานน้อย รถสวยวิ่งใช้งานน้อย เป็นไงล่ะ โอเคไหม ไปดูห้องเครื่องกันต่อปะ โอ้โหห้องเครื่องมันจะเงาไปถึงไหนเนี่ย ห้องเครื่องก็สวยก็เงาก็เดิมนะครับ โครงสร้างเดิมคันหน้าเดิม ไม่มีร่องรอยการรื้อแงะแกะซ่อม ไม่มีร่องรอยการ แต่งซิ่งแต่งแรงแม้แต่อย่างใดแผ่นเพชรล่ะ นี่มันเรียบจังเลยเนี่ยเรียบกว่าหน้าผมอีกเนี่ย สวยๆเลยครับผมนะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์อีซูซุผ่อนค่างวดเบาๆสบายคันนี้เลยครับผม Isuzu All New ปี 2021 เครื่อง 1.9S ราคาเพียงแค่ 369,000 ออกรถ 999 ผ่อนค่างวด 6,800 ปี 2021 นะ 6,800 ดูแลอะไรให้พี่บ้าง จัดโอนภาษีพรบประกันภัยรถยนต์ประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำเหมือนเดิมนะสโลแกนของเรา และก็มีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถยนต์ให้พี่ถึงหน้าบ้าน บริการทุกระดับประทับใจ มาใช้รถที่สูงเนินรวมรถของเราไปเลยครับ ตับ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 